ชีวิตของคนแต่ละคนที่สิมีคุณค่า ก็คือการเกิดมาได้ ช่วยเหลือผู้อื่น ได้ทำเพื่อผู้อื่นสัตว์อื่น นั่นจึงบอกว่าชีวิตจะมีคุณค่าคือชีวิตที่เกิดมาทำเพื่อผู้อื่น คำว่าทำเพื่อผู้อื่นมันต้องมี วงเล็บจำกัดเอาไว้ว่าโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน จึงจะมีคุณค่า ทำเพื่อผู้อื่นมากโดยไม่หวังค่าตอบแทนมากก็มีคุณค่ามาก ทำเพื่อผู้อื่นน้อย โดยไม่หวัง ความตอบแทนน้อยก็มีคุณค่าน้อยเป็นธรรมดาเนาะ จึงบอกว่าโดยจำกัดความว่า คนเฮาสิมีคุณค่ามากคุณค่าน้อย ก็ขึ้นอยู่กับการ กระทำเพื่อผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเด้ ส่วนมากมันบ่เป็นจั่งซั้นดอกบ่ว่าขนาดพี่น้องกันนะอ้ายกับน้องกันนั่นน่ะ ก็ว่าเอานั่นเอานี่ให้กันนั่นน่ะมีโลดความหวังตอบแทน เวลาตกทุกข์ได้ยากลำบากมากน้องตกทุกข์ได้ยากหรืออ้ายตกทุกข์ได้ยากก็สร้างพี่น้องกันนั่นแหละ ต่อไปข้างหน้าแต่กูมีกูบ่ถิ่มมึงดอกหรือว่าไปเด้แต่มันมีความหวังตอบแทนมึงเบิดนั่นแหละเนาะ จึงบอกว่าแต่ละคนแต่ละคน สิทำ เพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเลยนี่ยากอยู่เด้ บ่แม่นของหาได้ง่ายเด้ บ่แม่นของหาง่ายเด้อ มารดาบิดานี่ทำเพื่อลูก ก็มีเครื่องหวังสิ่งตอบแทนอยู่เด้คิดดีๆเด้อคิดลึกๆเด้อ <coughs> เป็นลูกผู้ชาย เอาไว้สืบสกุลไปทำการงานทำหน้าที่ แทนหรือปกป้อง ครอบครัวก็ว่าไปถ้าลูกผู้หญิงก็เอาไว้ขาย จากเวลาถ้าลูกผู้หญิง เดี๋ยวสินำข้ามกล่าวของ อีแม่ วิสาขามาบอกให้ฟัง สมัยเพิ่นเป็นสาวบ่ทันแต่งงานดอก พากันไป เรียกว่าอาบน้ำในห้วยในคลองนั่นแหละ แต่ว่ามีหลังคามีอัน ศาลาหม่องบังและแดดหม่องพักเพิ่นอยู่ดอกในขณะที่พากัน อาบน้ำแล้วพากันย่างขึ้นมานั่นพอดีฝนตกลมแห้งมาบึมบั่มบึมบั่มมา สาวใส่และหมู่พวกคนอื่นเฝ้าแล่นไป แล่นย่านเปียก บางคนก็ล้มบางคนก็เจ็บขาบางคนก็เจ็บแขนล้มเพราะว่าย่านเปียก ย่านแต่ของลำบาก แล่นพากันเข้าไปพุ่น แต่ว่านางวิสาขานี่ บ่แล่น ย่างไปช้าๆด้วยความระมัดระวังเห็นบ่ ความระมัดระวังเยื้องกายพุ่นเยื้องกายพี่ค่อยไปแล้วก็ไปนั่งลง แต่ว่าเพิ่นก็เปียกอยู่ ตอนนี้ผู้เป็น มันก็มีคนที่พักอยู่ในศาลานั่นก็หลายคนอยู่ โดยธนัญชัยเศรษฐีซึ่งเป็นปู่คนนั้นแหละ เป็นหมายถึงว่าญาติทั้งผัวแต่ว่าตอนนั้นบ่ทันได้เอาแต่ว่าแล้วก็มีปู่มีย่าแล้วก็มีพ่อมีแม่เขามาเบิ่ง เขามาทาบทามความหมายนั่นน่ะ คุยกันเล่น อยู่ใน อาคารพุ่นละอยู่ในศาลาหลังนั้น ผู้เป็นปู่นี่ธนัญชัยก็เลยถามบอกว่าแม่หญิง ฝนตก ลมแรงขนาดนั้นเธอบ่ย้านอันตรายเธอบ่ย้านเปียกย้านหยังบ่เป็นหยังคือบ่ฟ้าวแล่นเข้ามาคือหมู่ เพิ่นก็เลยว่าตามธรรมดาแล้ว มารดาบิดานี่เลี้ยงลูกก็ไว้หวังไว้ขายใจว่าล่ะ ขายตัวเอาขาดองไหม มีผู้ใดบ่เอาจักคนอยู่บ่อยู่นี่เอา เถียงกันมึงปังมึงปังผิดกันเพราะว่ามันบ่ลงโตด้วยผลประโยชน์ซ้ำเนาะ เอาไปมาบ่ได้เอากันก็มีเขาไปลักเอาสมน้ำหน้า จริงความเพิ่นเด้นั่นน่ะ ตามธรรมดาแล้ว ถึงก็เลยว่าภิกษุวิ่งก็ไม่ควรอันหนึ่งเป็นของไม่ดูสวยงามช้างวิ่งก็ไม่สวยงาม พระราชาทรงเกรี้ยวโกรธจังสิก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรเพิ่นก็เว้าไป นะครับยิ่งเราเป็นลูกผู้หญิงซึ่งมารดาหวังพึ่งพิงได้ค่าสินสอด เรียกว่า ยิ่งเราเป็นหญิงผู้มีรูปร่างกายสวยงามเห็นว่า ยิ่งมีค่าสำหรับพ่อของสำหรับมารดาและบิดา ซึ่งจะมีราคามาก มันบ่ผิดได้นั่นนะ จะมีราคามาก แม่นความเพิ่นอีหลีได้นั่นนะถ้าเกิดว่า เราผู้เป็นแม่หญิง ที่มีรูปร่างสวยงามอยู่จังซี่ถ้าเกิดวิ่งไป เกิดล้มแขนขาหักขึ้นมาค่านั้นจะหาได้มาจากที่ไหนกัน เราจึงรักษาค่าไว้ให้แก่มารดาบิดา เพิ่นก็ถามว่าจริงไหมนะ แล้วยังเป็นภาระอื่นอีกให้กับหมู่ญาตินะ ถ้าขาหักแขนหัก กระเบิดคาตัวเขาบ่อยากได้ตัวเนาะ นั่นว่าล่ะร่างกายทุพพลภาพพิการไผจะเอา งามปานใดเขาบ่เอาดิมันบ่สมบูรณ์แบบ นั่นแหละบ่พูดถึง พูดถึงว่าขนาดพ่อกับแม่เนี่ยเลี้ยงลูกก็ยัง หวังพึ่งพิงอย่างหนึ่งเด้เนาะ แต่ว่าบ่ให้มันเป็นไปโดยธรรมชาติเพราะว่าบ่เข้าใจ ในธรรมะนี่เอง บุคคลที่ลูกผู้เขามีความกตัญญู ก็เป็นของเขาเองโดยในหัวใจของเขาเองอยู่แล้วเพราะว่าเขาซึมซาบ สังสมอุปนิสัยสันดานจากคำสอนพุทธเจ้ามา ตะการก่อนจนถึงปัจจุบันนี้ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เลี้ยงลูกก็คือแค่เอาบุญก็พอละ บ่ต้องไปหวังอิหยังจากเขาดอกมันสิเป็นของมันเองโดยธรรมชาตินั่นแหละ <coughs> สิเป็นของมันเองโดยธรรมชาติ จึงยกตัวอย่างนี้ขึ้นมาว่าบุคคลที่มีค่ามากคือบุคคลที่ ได้ทำอะไรเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน นี่นะบ่แม่นธรรมดาเด้ข้อความนี้นะ แต่เฮาก็คิดถึงความจริงของเฮานั่นน่ะที่เลี้ยงลูกเลี้ยงหยังมากก็แล้วแกแต่ว่าผู้ชายก็อยากให้เป็นทหารเป็นตำรวจพ่อให้พ่อแม่มีหน้ามีตานั่นหวังบ่ล่ะ แต่เป็นผู้หญิงก็คือกัน ให้เป็นพยาบาลให้เป็นครูให้เป็นอิหยังก็แล้วแต่พ่อให้พ่อแม่มีหน้ามีตาแม้กระทั่งชื่อเสียงก็ยังหวัง เนี่ยนี่คือความจริงที่ทุกๆคนมีอยู่แล้วในใจนั่นแหละ เป็นลูกผู้ชายก็หวังไว้ หลายๆอย่างที่ หลายๆอย่างที่เฮาเคยเข้าใจว่า เมื่อใดก็ช่างที่เฮายังมีความปรารถนาอยู่ คำว่าปรารถนาเด้ เมื่อนั้นเราก็ย่อมเกิดไปตามความปรารถนาเป็นไปตามแรงแห่งปรารถนาคืออารมณ์ที่ต้องการอยากให้เป็นมีสัตว์เกิดเห็นไหม นิดหนึ่งน้อยหนึ่งเพิ่นก็ดึงขึ้นมาได้เด้พระพุทธเจ้า เพิ่นดึงขึ้นมาให้เฮาเปรียบเทียบ ให้เฮาเห็นความทุกข์ สาเหตุแห่งความทุกข์ของหมู่สัตว์ทั้งหลายที่เกิด คือมีอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจสองอย่าง ที่จริงน่ะอย่างเดียวนั่นแหละแต่ว่าเฮาเปรียบเทียบให้เห็นซื่อ ราคะอารมณ์ความยินดีพอใจเนี่ยสัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดก็เพราะว่าอารมณ์ความยินดีพอใจตัวเดียวที่ภาษาบาลีว่าอาสาวะขยะ อารมณ์ความรู้สึกที่ยังข้องเกี่ยวอยู่กับความพอใจ เท่านี้ ถ้ายังข้องเกี่ยวอยู่แต่ยังได้ดังใจอยู่พอใจอยู่ความไม่พอใจย่อมบังเกิดขึ้นเพราะเป็นของติดกัน ติดกันอยู่ในหันล่ะ หมายถึงว่ายกตัวอย่างคนเฮาสิมีค่ามากคนที่มีค่ามากคือทำเพื่อผู้อื่นมากโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนี่คือค่ามันอยู่นี้ ทำเพื่อผู้อื่นน้อย ก็โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนน้อยนั่นเอง เพิ่นอยากให้เฮาตัดความปรารถนาด้วยความหมายของเพิ่นจริงๆเข้าใจบ่ล่ะ เพิ่นบ่ได้ให้เฮามีความหวังกับไผใดๆทั้งสิ้นเพิ่นให้เฮานั่นเข้ามาเห็นทุกข์ ในตัวเองทุกข์ในร่างกายตัวเองที่เคยยึดมั่นถือมั่นมาก่อน เพิ่นให้เฮามาเห็นทุกข์ในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือนามของตัวเอง รูปกับนามที่เฮาเข้ามายึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ เข้ามา สั่นเข้ามาเฉพาะรูปกับนามนะ อันนี้มันบ่แม่นธรรมดาเด้กว่าสิตัดขวากหนามเครือไม้หลายๆอย่างที่มันผูกพันอีลุงตุงนั่ง แม่นไผล่ะ ผัวเมียลูกหลานเหลนหล่อน ทรัพย์สมบัติสัตว์เลี้ยงเยอะแยะนั่นแหละเขาก็มีความหวังมีความปรารถนากับสิ่งเหล่านั้น มันก็เลยเป็นทุกข์ไปกับความปรารถนาเรียกว่าสมุทัยนั่นแหละสาเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายคือความปรารถนานั่นแหละ จังว่าแต่ละคนแต่ละคนนั่น หันเข้ามาเบิ่งเจ้าของดีๆแล้วก็พิจารณาตามความจริงที่เจ้าของเป็นเด้ มันตั๋วเจ้าของบ่ได้ดอก เนาะคือยายเล็กนั่นแหละ ถืออีกแล้วกูเฒ่าก็มูถือก็มูเฮ็ดน้ำคักก็มูอีก เนาะโอ้ยถ้าบักตั้มได้เมียแล้วคือสิสบายใจอยู่ดอกว่าซั่นหนักก็เก่าอีกแม่นบ่ล่ะ ทั้งสแตกเราทั้งเอาลูกมาให้เลี้ยงอีกบักฮานั่นก็เลย <laughs> แม่นบ่ล่ะ หนักก็เก่าบ่ คิดผิดหรือคิดถูกบาดนี้ คิดว่ามันสิคิดว่าหวังว่ากูจะสบายนี่ความปรารถนาของพวกเจ้าหวังว่ากูคือสิสบายกูบ่ได้เบิ่งมันเนาะ ให้เมียมันเบิ่งว่าซั่น มันย่านอยู่แล้วเมียมันก็เลย <laughs> แต่พวกเจ้าก็บ่ย่านอยู่แล้วแหม มันแม่นธรรมดาเด้บัดนี้ แต่มันบ่ทันเอาเมียมันก็กินเหล้าอยู่แต่เก่ามันอยู่โดยลำพังผู้เดียวมันก็สบายดีอยู่แล้วบ่มีภาระหยังมากมันเอาเมียมาแล้วเลยมาเป็นสองภาระมันได้ลูกมาอีกเลยเป็นสามภาระลูกสองก็เลยเป็นสี่ภาระแม่นว่าล่ะเป็นภาระเลยมาตกนำพวกเจ้านั่นแหละเห็นละ นั่นแหละแม่นหรือบ่แม่นเอา สำบายอยู่ติบัดนี้ ไปทั้งสั้นแล้วนี่แหละความปรารถนาคิดว่าตัวเองจะสบาย นั่นแหละเห็นแก่โตอยากว่าล่ะแต่ว่าหนักกว่าเก่าอีก ในความเห็นแก่โตในความปรารถนาหนักกว่าเก่าเด้ เลี้ยงลูกมันอีกสองคน เลี้ยงแม่มันอีก ธรรมดาบ่ นั่นแหละสบายบ่บาดนี้เป็นดังที่ปรารถนาบ่นี่คือความเข้าใจผิดนี่คืออวิชชาที่พวกเฮาบ่รู้ ที่พวกเฮามีแต่ความหวังความหวังและความหวัง หวังว่า เลี้ยงลูกชายมากก็ เป็นหัวแล้วหัวแรงเลี้ยงลูกสาวมากก็ไปขาย คือนางวิสาขาเพิ่นว่านั่นแหละ ถูกต้องบ่ล่ะ หรือว่าไผบ่ขายอยู่นี่เอา มีเยอะบ่ มาลูกกูให้เถินถึงแถมเงินแถมเข่าให้พร้อมเอารถให้นำเอาหน้าให้พร้อมมีอยู่บ่ บ่แม่นบ่มีผิดกันซะก่อนบ่ได้กันเลยก็มีเนาะเขาหนีไปเอากันก็มีนี่ละคนก็ว่าเด้ เนาะ ผิดแปลกแหวกแนวแล่นนำผู้บ่าวคือยาเหล็กนี่แหละ <laughs> ขึ้นรถไฟเอากระตาใส่เสื้อผ้าสมน้ำหน้านรกมีจริงบ่บาดนี่เนี่ยเห็นบ่นี่ตัวนรก <laughs> นั่งรถไฟหัวใจอยู่นำพยากรหมดได้รอคักเนาะ สมน้ำหน้า <laughs> เป็นสั่นแล้ว เนี่ยความปรารถนาหวังพึ่งพาว่าเจ้าของที่มีชีวิตสุขสบาย ได้ผัวดีได้ผัวตำรวจพอได้อวดพ่ออวดแม่ได้มีหน้ามีตาหวังบ่ล่ะเอา ของจริงบ่ล่ะ แม่นบ่วันนี้เจ้าได้เป็นผู้แลนมาเอาเอง <laughs> ก็รับสภาพไปตัวเนาะ จังซั่น ทั้งว่าชีวิตของแต่ละคนแต่ละคนที่มันเป็นทุกข์เพราะว่าความหวังและความปรารถนานั่นเอง ปรารถนาความสุขจากผู้อื่นปรารถนาแม้กระทั่งแค่คำสรรเสริญเยินย่อนี่เด้ เฮ็ดจังใดเฮาสิเฮ็ดโดยบ่ได้ปรารถนานั่นแหละ เฮ็ดจังใด คนอื่นสิให้คุณค่าเฮาดอกโดยที่เฮาบ่ได้ไปหวังเข้าใจว่าล่ะ บ่ได้ไปหวังให้ผู้ใดมาสรรเสริญยกย่องความนั้นความนี้บ่ได้หวังว่าสิได้สิ่งนั้นสิ่งนี้กลับคืนมาเด้ เฮ็ดซื่อๆนี่แหม เฮ็ดซ้ำตายนี่แหมบ่ได้มีหยังเด้บ่มีความปรารถนาเด้ นี่ตัด มาเคารพนับถือบ่ได้หวังว่าผู้ใดสิมาย่อง บ่มีเลยในหัวใจคักๆนี่แหล้ว นิดนึงหน่อยนึงก็บ่มีเด้ ผู้ใดเฮ็ดได้บ่ล่ะ จังซั่นแหละ เอาตัวอย่างเฮ็ดเป็นตัวอย่าง แต่ทุกคนต้องยอมรับความจริงที่จริงความจริงของแต่ละคนแต่ละคนมันตัวเจ้าของบ่ได้ดอก <coughs> ตัวอารมณ์ความรู้สึกเจ้าของบ่ได้เด้อ และเฮาต้องยอมรับความจริงตามความเป็นจริงเพราะว่าเฮา ทุกข์อยู่นี่ก็คือความปรารถนา เลี้ยงลูกมากก็อยากให้เขาเลี้ยงตัวเองได้แต่ว่ามันมีความปรารถนา ปรารถนาหยังอ่ะปรารถนาอยากเขาเลี้ยงเจ้าของได้น้ำนึงปรารถนาให้เขามีชีวิตสุขสบายปรารถนาให้เขามีชื่อเสียงปรารถนาให้เขานั่นมันมีปรารถนาปรารถนาให้แต่ว่ามันยังมีความปรารถนา นั่นแหละจึงบอกหลายๆคนเลยเอาความรักความปรารถนาหวังดีกลับมาทำร้ายตัวเอง เนาะยายเหล็ก ทำลายตัวเองเด้นั่นเผาทานงำเงาะงำเงาะอยู่นั่นก็พ่อ <laughs> เห็นว่าสั่นแต่ว่าบ่แม่นพ่อได้ให้ลูกเต้าแล้วหลานไปโรงเรียนดอกพ่อได้ซื้อเลข ไปหาเส้นเลขไว้เบิดที่เบิดแดนเส้นน้ำอีบูดแน่เส้นน้ำอีหยังแน่ ลูกมันหลวงตาหมานนั่นน่ะอีหยัง <laughs> หมื่นกว่า เนาะ ผู้ละมองละ 7,000 8,000 เด้ บางหันบางนี่ซุบซิบซุบซิบเดี๋ยวว่าปากเด้ เว้ยสมน้ำหนาเด้บัด ข่อยบ่เว้าเด้ถ้าคนหน่อยๆข่อยเว้าคนหลายๆนี่แหละ <laughs> ก็ทั้งสั้นแหละปรารถนาหยังล่ะปรารถนาอยากได้กำไรหลายเบิ่งดูหั่น ความเข้าใจผิดบ่ล่ะ เข้าใจผิดเด้ว่าคิดว่าสิถืออยู่เรื่อยนั่นน่ะมีความหวังอยู่หั่น ถือเท่าเดียว5 บาทลงทุนไป 15,000 นั่นมันธรรมดาบ่บ่ได้คืนอีหยังแหละ มองลึกเข้ามาให้ทุกคนเห็นความปรารถนาของเจ้าของเองอันเป็นสาเหตุแห่งความเกิดของเฮาเองนั่นแหละ สัตว์ทั้งหลายถ้าบ่ว่างความปรารถนาก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดตลอดเลย บ่มีทางว่าที่มันจะพ้นไปได้นั่นแหละสมุทัยหมายถึงเหตุแห่งความเป็นทุกข์ทั้งหลายก็คือความหวังความปรารถนาให้มันได้ดังที่ อารมณ์ความพอใจของตนเอง จึงบอกว่าเฮาฝึกหัด ที่พาเฮ็ดอยู่นี่คือฝึกหัด มาเฮ็ดเพื่อผู้อื่น ซึ่งไม่ใช่ญาตินี่ไหม ซึ่งไม่ใช่ญาติโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนลองเบิ่งดูแต่ขนาดเฮ็ดกับญาติตัวเองแท้ๆมันยังหวังตอบแทนเราลองเฮ็ดผู้อื่นโดยไม่ใช่ญาตินั่นแหละ ไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนี่เฮ็ดเป็นบ่นี่ ถึงบอกให้ทุกคนค่อยๆฝึกหัดออกมาจากอัตตาจากตัวตนจากความรู้สึกคำว่าของกูครอบครัวกูลูกกูผัวกูเมียกูหน้ากู อนาคตลูกกูอนาคตนั่นอนาคตนี่แล้วแต่ เบิดทุกอนาคตนั่นแหละ ลองมาเฮ็ดโดยบ่หวังหยัง ตอนนี้ ลัดสั่นเข้ามาในเฉพาะของเฮาคือกันมาเฮ็ดนำหลวงพ่อมาเฮ็ดนำอาจารย์ เนาะ ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาผิดกันในหันเด้ถ้าอีนี่มากูบ่มาดอก เนี่ยเห็นว่ามันลืมหยัง ลืมว่ามาเฮ็ดนำอาจารย์ก็แสดงว่ามันเฮ็ดนำอันนี้อีผิดกันตัวเนาะ เห็นว่าล่ะ อีจะมันสร้างกูไปดอกถ้าผู้นั้นไปเนี่ย ปานนั้นกันว่ามาเฮ็ดนำหลวงพ่อ เห็นว่า จะเป็นทุกคนเอาโลด ผมก็มีสมอง เห็นว่ายายจอย นี่เส้นเป็นแต่สร้างนะว่า บ่เบิ่งเจ้าของเลยเนี่ยเจ้าของปรารถนา ว่าอยากให้เขาทำถูกใจตัวเองเข้าใจว่าเด่นนี่ แม้ว่าล่ะ บัดนี้ก็เอาไปนินทาคนนั้นคนนี้ ก็เว้าดูๆอยู่เด้ อเสวนาจะพาละนั่งแปลว่าหยังแปลว่าเว้าพื้นกันเนาะนะเว้าพื้นกันเพื่อหยังเพื่ออยากให้เขานั่นน่ะเฮ็ดถูกใจเจ้าของแม้ว่าล่ะ ปรารถนาบ่ล่ะ เฮ็ดอีหยังก็สร้างอย่าไปปรารถนาอย่าไปหวังมันน่าสร้างที่แม่มันก็ตายตัวเนาะ เฮ็ดไปซ้ำตายซื่อๆนี่แหมบ่ได้หวังผู้ใดมาเฮ็ดถูกใจบ่ถูกใจเด้ บ่ได้เรียกอายุมากอายุน้อยเด้เพราะนิทิศมันก็ด่าอยู่เรื่อยเด้ เนาะ จังซั่นแล้วเฒ่าก็หมู่ด่าก็หมู่เด้ทั้งเฒ่าทั้งกิเลสตัณหาหลาย เนาะ อีหลีนั่นแล้ว ท่านเบิดกิเลสตัณหาพอบวชแล้วปานนี้ <laughs> อยู่บ่ได้จักว่าล่ะ แล้วบ่เถียงเด้ขับอย่างเดียวเด้ แต่กูก็เฮ็ดคือเก่าล่ะนะ <laughs> ยายเล็กก็บ่เถียงออกปาก แต่ว่าไปเว้าลับหลังอยู่นะชิแจ๊กชิแจ๊กชิแจ๊กนะผู้นั้นนำผู้นี้เอ๊ะเนี่ยแต่ว่ายายเล็ก จักซั่นแล้ว <laughs> นี่ก็ความจริงมันต้องรับ ได้ <coughs> ทั้งเบิดนี่เฮาต้องหาสาเหตุที่ให้สัตว์เวียนว่ายตายเกิดตัวเฮาเองล่ะสัตว์ ขึ้นชื่อว่าสัตว์เพิ่นบัญญัติโดยตัณหาคือความอยากได้ดังใจอยากได้ตามที่ตัวเองปรารถนานั่นแหละเพิ่นจึงเอิ้นว่าสัตว์ ไล่ลงมาตาพระอินทร์พระพรหมภาษาหยังกับเทวดากับพวกเฮาเนาะ นั่นแหละสัตว์ทั้งเบิด พระอินทร์กับสัตว์อยากว่าล่ะ พระพรหมกับสัตว์ พระพุทธวานวิเศษวิโสว่าทางใดเด้ ถ้าพ้นจากความอยากแล้วจังสิพ้นจากความเป็นสัตว์พระอนาคา เหลือความเป็นสัตว์อยู่ส่วนหนึ่งพระสกิทาคายังมีความเป็นสัตว์อยู่สองส่วนโสดาสามส่วนคนเหลเต็มเต็มรู้จักว่าบ่ต่างกันกับหมูกับหมาดอก หากินเฉพาะตนเองนั่นแหละบ่ต่างกันเลยเด้ นั่นแหละจึงบอกว่าคนเฮาสิมีค่านั่น คือการทำเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเด้ ทำเพื่อน้อยก็มีค่าน้อยทำเพื่อมากก็มีค่ามาก จังซั่น คิดเบิ่งดีๆโลดที่เฮามานี่หวังหยังขนาดมาทำบุญยังหวังว่าเจ้าของสิรวยเป็นศาสนาอยู่เด้เนาะเนี่ย ว่ามาทำบุญว่าซั่นมันบ่แม่นมาทำบุญเด้อันนี้บ่ได้ทำให้ตัวเองนั่นน่ะ พ้นออกจากความทุกข์ได้เนี่ย ทำทานเพิ่มทุกข์ ทำบุญเพิ่มบาปยักว่า วัตทานยังเขาท้อปมือนี่ขอแล้วสวรรค์วิมานขอแล้วลอตเตอรี่6 ล้าน10 ล้านแจ็คพอต60 ล้านก็ว่าไปดิบ่ได้ขอแต่เจ้าของนี่ขอไปไหลไปให้ลูกเต้าเล่าล้านเป็นเจ้าเป็นนายนี่ เป็นเศรษฐีเป็นนั่นเป็นนี่ตายภพใดชาติใดเกิดมาครับว่าทุกข์ว่ายากให้ พบพ่อว่าให้ผู้ข้าเจอเด้อนี่คอยพบเมืองแก้วคอยแพ้วงมารคอยพบภาษีอนาตโคตการโนนเทินว่าเด้ ห้ามันเป็นไส้เดือนเด้สัตว์ เนาะ ขอแบบนั้นมันขอความโลภด้วยนั่นน่ะ มันเป็นไส้เดือนมันบ่รู้จักหยังหลาย เป็นไส้เดือนแน่เป็นขี้เกียจแน่ เป็นสั้น อะไรให้มันเห็นเข้ามาหยังมาเห็นความปรารถนาของเจ้าของเขาเป็นทุกข์เพราะว่าตัวนี้ ความหวังความปรารถนาภาษาบาลีว่าสมุทัยเหตุแห่งความทุกข์ สิ่งใดไม่ได้ดังใจสิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์มันบ่ล่ะ หดสั่นลัดสั่นเข้ามาหาเจ้าของนั่นแหละ ขนาดว่ามาทำบุญเด้อยังมาเพิ่มบาปก็มี ทานเพิ่มทุกข์ทำบุญเพิ่มบาป บ่ได้รู้ความหวังบ่ได้รู้ความปรารถนา แล้วเราต้องละตัวนี้เห็นให้มันทันเด้ เฮ็ดซื่อๆนี่ได้บ่เฮ็ดบ่ได้ต้องให้ผู้ใดมา ย่องเฮาดอก เฮ็ดโดยบ่ต้องไปว่ามันสิได้นั่นได้นี่ดอกแม้กระทั่งพระนิพพานเฮายังบ่ปรารถนาเลย ซื่อๆอยู่แล้วแต่มันสิเป็นจังได อยู่ในปัจจุบันนี่เด้เข้าใจบ่ล่ะ อยู่ในปัจจุบันอยู่ในหูดัง อยู่หูดังบ่ได้ก็อยู่ในความรู้สึกในกายของเจ้าของเองนั่นแหละ และวิธีปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย เพิ่นว่าสติปัฏฐานสี่คือกายเฮาสิเอาอันใดอันหนึ่งมาพิจารณาก็ได้ กระดูกแข้ว ตับไตไส้พุงไหลไปไหลมาหมุนมาหมุนไปอยู่ในร่างกายนี่นี่ก็เอิ้นว่ากายคือกัน เรียกว่ากายในกายคือการ พิจารณา กระดูก ส่วนแข็งเป็นธาตุดินพิจารณาส่วนเป็นน้ำเป็นเลือดน้ำหนองน้ำมูกน้ำลายเป็นธาตุน้ำเนี่ยพิจารณาลมเข้าลมออกเป็นธาตุลม พิจารณาความย่อยอาหารเป็นธาตุไฟเนี่ยเฮ็ดอยู่จังซี่ก็เรียกว่ากายในกาย ย่นเข้ามาอีกกายในกายอันนึงอันละเอียดเข้ามาอีกก็คือลมจังซี่อยู่ในลมหายใจกายเวทนาคือความรู้สึก ทั้งหลายนี่ความรู้สึกหยังพอใจกับบ่พอใจนั่นแหละนี่แหละสาเหตุมันอยู่นี้บัดนี้เฮาก็สิเห็นความคิดของเฮาเองที่มันเที่ยวเกิดเที่ยวดับเที่ยวยึดเที่ยวถือเที่ยวปล่อยเที่ยวว่าง ส่วนมากมันบ่ค่อยปล่อยค่อยว่างหรอกมันยังสงสัยนั่นสงสัยนี่ ฉะนั้นความสงสัยทั้งหลายบ่อาจ สิหายสงสัยได้เพราะว่าการได้คำตอบจากผู้อื่นเด้ มันสิหายได้เพราะว่าการรู้ด้วยตัวเอง แม้ขนาดว่ารู้ด้วยตัวเองในขณะนั้นยังมีความสงสัยเพิ่มขึ้นเด้มันธรรมดาเด้ เฮาได้คำตอบเฮาหายสงสัยเพราะว่าคำตอบบัดนี้ลึกๆเข้าไปอีกแล้ว ยังไปหาความสงสัยในคำตอบนั่นก็ยังมีนะ ขนาดตัวเองเห็นอยู่แท้ๆก็ยังสงสัยว่าคือหยัง อาการสั้นอาการยานอาการนั่นอันนี้แสงสว่างเห็นอันพระพุทธเจ้ามั่งเห็นพระอาจารย์ที่เคารพนับถือมั่ง แม่นบ่วะกูต้องไปถามก็ยังมีได้เนาะ <laughs> ยังสั่นเด้ อย่าเก็บไว้เข้าใจว่าทิ่มให้เบิด เรียกว่าโอ้ยได้คำตอบแล้วก็ยังบ่หายสงสัยนะ ทิ่มเลย อยากหายสงสัยได้ อย่าเก็บเข้ามา อยากว่า กระทบสัมผัสรู้สึกเพียงกายไม่คิดไม่นึกไม่ปรารถนาใดๆปรารถนาหาคำตอบก็มีถ้าได้คำตอบแล้วยังมีสงสัยอีกอยู่เด้เนาะ ขนาดเพิ่นบอกให้แล้วแต่ของก็เห็นในแต่ของเลย ฉะนั้น อย่าเก็บในสิ่งที่รู้เห็นกระทบสัมผัสรู้สึกเพียงกายก็พอแต่อย่าเอาไว้ในใจ อย่าไปสงสัยหาคำตอบมันอีกพอ เฮาสิสิ้นสงสัยเพราะความหมดสงสัยคือไม่นำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นที่กระทบสัมผัสรู้สึกนะหรือสุขเพียงกายนั่นน่ะ บ่เก็บเข้ามาพิจารณาคิดนึกอีกมันจะหยุดอยู่แค่นั้นดับอยู่แค่นั้น เข้าใจบ่ล่ะดับอยู่หม่องหันแหละ ดับอยู่ในเจ้าของนั่นแหม เพิ่นก็เลยจะบอกเด้บอกดูรายด่าได้บาดนี้เนาะ <laughs> มาแต่ยโสธรก็ด่าแต่ยโสธร มาแต่ทางใดก็ด่าเบิดเอาโลดจักมันเป็นจังใดเนาะ <laughs> จังซั่นแหละเอาพอ
สาธุ ยะถาวาริวหาปุรา ปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง
ภวตุสา พ ลัง ลาคันตุสัพพเทวดา สัพพสังฆานุภาเวนะ
สัทธาโสที
โส ภวันตุเต
ภวตุสัพพมัง
พลัง ลาคันตุสัพพเทวดา สัพพ
ธัม
มานุภาเวนะ
สัทธาโส
ทีภวันตุเต ภ
ว
วันตุสัพพมังคลัง
ลาคันตุสัพพเทวดา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสทีภวันตุเต
สา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา นะโมสัพพัญญุตญาณะเอเตนะสัจเจนะ พุทธรักขิโตโหตุ พุทธสัง มังคลังโลเก เมตตัญจะสัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อปริมาณังพุทโธ กัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธานังชีวิตตัสสะนะสักกาเจนะจิอันตรายโย กาตุงปะถาเมโหตุ